อ่างปลาท่านผู้ชม วันนี้เพื่อนคุณสามีก็เอาอ่างปลามาให้นะคะ ไว้ประดับตกแต่ง
Ons moet eers neersit.
สปาร้านนวด ของเรานะคะ
Los hom daar neer, uit die pad uit.
ชอบใจมากเลยนึกว่าอันเล็กๆนะคะ นี่ใหญ่มาก ใหญ่มากอะเลิฟนะ <laughs> ว้าว เฮ้ยสวยตื่นเต้นท่านผู้ชมยิ้มไม่หุบเลยนะคะ
Gaan nodig. Daar by die deur so aan die kant wat baie
ไว้ใส่ปลาหางนกยูงท่านผู้ชมประดับหน้าร้านของเรานะคะ ขอบคุณคุณลีออนนะคะที่เอามาให้ สวยมาก อู้
Very nice.
โอ้ยสวยอะลีออน I'm so happy <laughs> you see my smile <laughs> I'm happy it's nice
Jy moet hom net so 'n bietjie verf en
ชอบท่านผู้ชมชอบ มากเลย
ag, daai kan jy mens eers sien nie, man.
Daar sit hy nou, daar sit hy nou.
โอ้ยมันสวยอ่ะ
As jy 'n bietjie water gekry het en hy 'n bos en goed groei op hom.
So jy gooi nou net jou